สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมา แนะนำสูตรที่เราใช้ในช่วง ใบ ระยะ ปลีแดงนะครับ ก็คืออยู่ระยะหางดาบนะครับ หางปลาหางดาบ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับมี สูตร 05234 นะครับก็คือโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับตัวนี้สำคัญมากๆในกรณีที่ทุเรียนเรา ดอกอยู่ระยะช่วง ก่อนหางแย้ หรือระยะหางแย้มี ยอดปริมานะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ กดยอดนะครับกดยอด ในกรณีที่นะครับมันจะมี2กรณีกรณีที่ ไม่มีความชื้นนะครับหรือมีความชื้นก็เช่นฝนตกหรือฝนไม่ตกนะครับฝนตกก่อน1วันหรือความชื้นสูงความชื้นสูงก็คือฝนตกบ่อย นะครับ ความชื้นน้อยก็ฝนไม่ค่อยตกอากาศแห้งพวกนี้นะครับอากาศแห้งเนี่ย เราจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน ในช่วงที่ฝนตกนะครับอากาศชื้นสูงเนี่ยเราจะใช้ตัว05234นะครับในการกดยอดนะครับปริมาณการใช้ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ครึ่งกิโลต่อน้ำ200ลิตรหรือถ้าฝนตกเยอะนะครับเราต้องใช้ ประมาณ1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรนะครับอันนี้ละลายง่ายนะครับพ่นที่ใบนะครับ กดยอดเนี่ย ต้องกดเฉพาะ ช่วงใบหางดาบเท่านั้นนะครับ ใบกลางมาแล้ว 100% กดไม่ได้เพสลาดไม่ได้นะครับไม่ตอบโจทย์ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้ในกรณีที่ ฝน น้อย นะครับ ฝนน้อยหรือไม่มีฝนเลยนะครับหรือไม่มีฝนเลยก็ ใช้ตัวนี้ แต่ ถ้ากรณีนะครับกรณีที่ อากาศ แล้งยาวมียอด ปีนิดหน่อยนะครับเราสามารถใช้ตัว นี้ได้นะครับ05217นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับผมนำมาให้ดูใช้ตัวนี้ได้นะครับก็ ปริมาณการใช้ก็ไม่ต่างกันนะครับ1กิโลต่อน้ำ200ลิตรหรือ500กรัมนะครับครึ่งกิโลหรือ700กรัม7ขีดพวกนี้นะครับ ผสมด้วย200ลิตรใช้ได้นะครับระยะใบเหมือนกันนะครับระยะใบเหมือนกัน โอเคนะครับระยะ ใบระยะดอกกำลังบานหางแย้ขึ้นลูกนะครับ ไข่นกกระทาก่อนกระป๋องนมไข่ห่านพวกเนี้ยนะครับหรือระยะกระป๋องนม เพราะว่าเราจะ ช่วงชิงใบอ่อนเนี่ยนะครับให้มัน เล็กนะครับให้มันเล็กให้มันกลางให้เร็วที่สุด นะครับ ก่อนที่ ดอกพวกนี้นะครับ จะบานหางแย้ ไม่ว่าอยู่ระยะไหนนะครับที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็ สามารถใช้ปุ๋ย2ตัวนี้ในการกดยอดนะครับ กดยอดเท่านั้นนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะกดยอดได้เท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะ ส่งใบก็ได้นะครับส่งใบหมายความว่าเร่งให้ใบกลางเร็วขึ้นนะครับ เร่งให้ใบกลางเร็วขึ้นเข้าสีเร็วขึ้นนะครับเข้าสีเร็วขึ้นเราก็ช่วย เพิ่ม แมกนีเซียมสังกะสีเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปอย่างละ100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเนี่ยนะครับก็จะช่วยส่งใบนะครับส่งใบเนี่ย เราจะใช้ ช่วงที่ใบกลางมานะครับใบเริ่มกลางทั้งหมดนะครับก็จะช่วยส่งใบ นะครับ หรือใบ เริ่มที่จะ ระยะ หางดาบกลางมา 50% ทั้งส่วนเนี่ยนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่เราต้องดู ระยะ ดอก อะไรด้วยนะครับก็คือช่วงยิงจังหวะ ให้ใบกลางก่อนนะครับอันนี้ปุ๋ยตัวนี้ก็มีความสำคัญ มากๆนะครับ ในการ ช่วงยิงจังหวะใบนะครับโอเคเดี๋ยว มา แนะนำ กันใหม่นะครับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ